กับคนในบ้านเนี่ยต้องดูแลให้ดีเลย หลายคนนะครับที่ไม่ค่อยใส่ใจกับเรื่องนี้ เหมือนกับเป็นจิตอาสานอกบ้านแต่ในบ้านกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวไปซะอย่างนั้น การปลดปล่อยหัวใจจากความทุกข์ที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้เนี่ยนะครับคือการสร้างความสุขทั้งในครอบครัว แล้วก็ในภาวะจิตใจของเราเอง หลายคนที่ประสบปัญหาและมีความรู้สึกว่าทำไมเวลาที่ปฏิบัติต่อคนนอกบ้านดีๆทำไมบางคนปฏิบัติกับคนในบ้านไม่ดีเลย ในศาสนาอิสลามสอนให้เราดีทั้งนอกบ้านและในบ้าน ศาสนาสอนให้เราได้ยิ้มแย้มแจ่มใสในการพูดคุยกับสมาชิกในครอบครัว เช้าๆมาอย่าสร้างบรรยากาศที่เสียนะครับเช้าๆมาต้องสร้างบรรยากาศดีๆ เลือกคุยกันเรื่องราวดีๆ ผมอ่ะเคยคุณแม่เนี่ยเคยพักอาศัยอยู่ในที่แห่งหนึ่งตอนสมัยผมเล็กๆกันนะครับจะเป็นย่านคลองตันนะคุณผู้ชม แล้วก็หลังบ้านเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเป็นแคมป์คนงานก่อสร้างนะครับก็มีคนที่พูดจาดี แต่ว่าตอนเช้าๆเนี่ยจะมีอยู่หลังหนึ่งมีแค่หลังเดียวเลยนะครับจะมีแต่เสียงเอะอะด่ากันนะฮะภรรยาเนี่ยด่าแวดแวดแวดเลยนะครับแล้วก็ด่าคือเป็นอย่างนี้ทุกเช้าเลย ความรู้สึกของผมคือโหแล้วบ้านหลังนี้เขาจะมีความสุขได้ยังไงอ่ะเมื่อเช้ามาเปิดเป็นการต้อนรับเช้าวันใหม่ให้กับสมาชิกในครอบครัว ด้วยกับการด่ากันโวยวายกันชีวิตแบบนี้การเริ่มต้นแบบนี้ย่อมไม่มีบารักัตครับดังนั้นอย่าไปรอพูดคุยกับคนนอกบ้านดีๆฮะคุยกับคนในบ้านดีๆก่อนคุยกันด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสบอกรักกันบ้าง หลายคนเนี่ยที่พลาดโอกาสในการบอกรักกันกับสมาชิกในครอบครัว โดยที่ตอนเย็นกลับคืนสู่อัลลอฮ์ไม่มีโอกาสปรับความเข้าใจกันเย็นมากลับคืนสู่อัลลอฮ์ตายซะแล้ว อย่าให้เวลานั้นมันมาถึง ผมไม่ได้บอกว่าเวลานั้นจะมาถึงเฉพาะบางคน เราทุกคนจะต้องเจอวันที่เราพลัดพรากจากคนในครอบครัวที่เรารักนะครับคนที่เรารักที่นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะที่เขาอยู่ตรงนั้นน่ะที่เราเคยเห็นเขาวันหนึ่งเขาจะไม่อยู่คุณผู้ชม ดังนั้นอย่าเข้าใจผิดคิดว่าเราจะอยู่บนโลกนี้กันอีกยาวนาน ไม่ใช่เฉพาะตัวเราคนอื่นๆที่เรารักด้วย เริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยการยิ้มแย้มแจ่มใสในการพูดคุยไปด้วยกันนะครับสำหรับครอบครัวอีกส่วนหนึ่งก็คือการมีน้ำใจไมตรีสำหรับกับคนในบ้านนะครับกับคนในบ้านเนี่ยต้องดูแลให้ดีเลย หลายคนนะครับที่ไม่ค่อยใส่ใจกับเรื่องนี้ เหมือนกับเป็นจิตอาสานอกบ้านแต่ในบ้านกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวไปซะอย่างนั้นก็มีเหมือนกัน อินชาอัลลอฮ์นะครับเราในฐานะการเป็นบ่าวที่เรารักอัลลอฮ์เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องปรับคือเรื่องนี้เช่นเดียวกัน ใครที่มีน้ำใจไมตรีดูแลคนในบ้านแล้ว ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ใครที่ยังปล่อยปละละเลยนะครับอันนี้ต้องรีบกลับมาแก้ไข ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้วางไว้เป็นแบบฉบับที่สวยงามมาก ภรรยาอยู่ที่บ้าน งานของภรรยาคืองานบ้าน แต่เมื่อใดก็ตามที่ท่านนบีอยู่ที่บ้าน ท่านนบีไม่เคยนอนตีพุงนะครับ ท่านนบีช่วยงานบ้านภรรยาอย่างน่ารักที่สุด ท่านนบีช่วยงานบ้านภรรยาดีมาก แม้ว่าไม่ใช่เป็นหน้าที่ ศาสนาอิสลามเนี่ยได้พูดถึงหน้าที่เฉพาะเจาะจงไว้สำหรับคนแต่ละคนสำหรับบริบทของแต่ละหน้าที่ สามีหน้าที่ในการออกไปหาปัจจัยยังชีพเลี้ยงดูภรรยา อันนั้นคือหน้าที่ของสามี แต่ภรรยาหลายคนก็ยอมที่จะเป็นอาสา หัวใจเป็นจิตอาสามีไมตรีต่อสามี สงสารสามีทำงานเหนื่อย รายได้ก็ไม่พอ ไม่อยากให้สามีกดดัน ขออนุญาตสามีไปทำงานได้ไหม จะได้เอามาดูแลเอามาช่วยเหลือได้ปันบางส่วนได้มาช่วยสามีในส่วนที่ขาดหายไป นี่คือความรักนี่คือไมตรีนี่คือจิตอาสานะครับแม้ว่าจะไม่ใช่หน้าที่ก็ตามสามารถทำได้ แต่สำหรับการทำงานบ้านสำหรับสามีเองไม่ต้องรอภรรยาป่วยแล้วช่วยช่วยเถอะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นผลบุญหมดเลยนะ เป็นซุนนะห์ของท่านนบีทำแล้วได้บุญแน่นอนคุณผู้ชม